ต่อกันนะครับกับ Dawn of War เนาะ Dark Crusade ตั้งใจไว้ว่าจะไปลุย 12 แต่ว่าเท่าที่ดูคงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมอัดมาแล้ว 2 รอบเนาะแล้วก็ศัตรูเนี่ยเหมือนจะฝั่งสีม่วงจะโหดเอาเรื่องอยู่นะครับ มันบุกไวมาก แล้วก็ผมตั้งหลักไม่ทันเลยทีเดียว ฉะนั้น คลิปนี้อาจจะดูเงียบเป็นพิเศษนะครับ ต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วตอนนี้ Honor Guard ผมไม่มีนะครับ ขออนุญาต รีเสบียง Honor Guard ใหม่แป๊บ ขอ Veteran มา 2 นะครับ Terminator จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตกลับแล้วไปลุย 3 ก่อน 12 มันเกินไปนะครับ แล้วมีในเรื่องตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าที่ 3 มันจะมีโบนัสที่ใช้ชื่อว่า Man Power นะครับ ก็หลักๆก็คือจะเพิ่ม cap ของ Squad Cap กับ Vehicle Cap ผมจะได้สร้าง unit ได้เยอะขึ้นนะครับ นั่นเองนะฮะ ก็น่าสนใจใช้ได้เลย จบ turn ก่อนนะครับ เพราะว่าหมด turn แล้ว เราเดินไปที่แล้วในคลิปที่แล้ว1รอบ เดินรอบนี้อีกรอบเป็น2รอบพอดีต่อ turn นะครับ สีฟ้าบุกเอา Orc อีกแล้ว สีฟ้ากับ Orc นี่เหมือนจะมีประเด็นกันนะตอนนี้ ตบกันไปกันมานะฮะ เดี๋ยวคนหนึงลุกคนหนึงรับอยู่นั่นน่ะตาเราครับ เราบุกไปมั่วเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ถ้าเราดูที่ commander แล้วมันจะเขียนติดไว้นะครับที่ defeat enemy นะฮะ เก็บไปละ 1 ทีม ก็คือเจ้า Imperial เนาะ ไปลุยตรงนี้ครับ เพิ่มกำลังคนถ้าชนะได้ น่าสนใจมาก แล้วเราก็ได้แต้ม RR มาจาก turn เมื่อกี้นี่ เอามาให้หมดเลยนะฮะ งานนี้มีกี่ตัวยัดมา ดูแลให้ดีจะได้ใช้ด่านต่อๆไปได้เนาะ ลุยครับ ก็ดักคอไว้ก่อนนะครับ ศัตรูบุกไวมาก โคตรยาก ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชนะมันยังไง นี่รอบที่3แล้วนะฮะ มาดูกัน 2 รอบแรกหัวร้อนเลยอะเริ่มมาปุ๊บกำลังสร้างกำลังลงฐานแรกอะมันมาแล้วแบบแล้วเอาตัวใหญ่มาด้วยนะ เอาตัวแบบว่า infantry มาเลย ไม่ใช่ดิพวกยานพาหนะ อะไรอย่างนั้นนะครับ
Here to serve.
เอาตรงผมตั้งหลักไม่ทันนะสร้างไว้ในเนาะเดี๋ยวมันจะเดินมาข้างหน้านะครับ
Chaos.
นั่นไงโดดมาละ
Yes, my
แป๊บเดียวครับมาเลยพูดยังไม่ทันน้ำลายยังไม่ทันตึงเข้าปากนะเดี๋ยวสักพักส่งมาเพิ่ม
We are the Emperor's chosen.
โคตร fuck
Orders received.
เอาตรงผมตั้งหลักไม่ทันจริง
Direct us to the enemy.
มาแล้วมาอีกแล้ว
Ever vigilant.
ระวัง ถอยมา โอเค
What's your order? Awaiting orders.
เราจะไม่ยอมเสียใครไป
I stand ready.
K F W
I speak his word.
โอเค
Mind of the matter.
เราจะไม่ยอมเสียใครไป ค่อยๆเคลียร์
Yes, most beneficent one.
ยังไม่ได้ยึดเลยนะฮะ มากันแล้วนะ
With all due haste, initializing protocol. Yes, most beneficent one.
เดี๋ยว
My knowledge is what would you have?
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ฐานตั้งตรงนี้เลยเหรอเพื่อน
I shall not
โอเค สติไว้ สติไว้มันก็ว่าทำไมมา
and carry a big gun.
เร็ว
What is your order?
He who stands with me shall be my brother.
ฐานอยู่ตรงนั้น เลยบ้า
Heresy grows from
โคตรวัดอยู่เฉยๆทุกคน
ever vigilant.
อย่าลุยอย่าลุย
We are the Emperor's chosen.
นิ่งไว้นิ่งไว้ ชนะให้ได้ ของรางวัลดีงามรออยู่
I await your instructions.
ก็ให้มันมา อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
Initializing build I await your instructions.
ตอนนั้นยึดได้ยึดไปก่อน
Heresy grows from idleness.
แบ่งยึดเอาแล้วฮะ ต้องมีตัวกันตลอด
Yes, my lord.
ขึ้นข้างบน
Objective log. We are the Emperor's chosen.
ก็ไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่นะ นี่ขนาดเอา Terminator มาด้วยโอ้โหฮีโร่ผมเมื่อ
What would you have me do?
กี้
My knowledge is at your disposal.
เกือบจะไม่รอดนะครับ เค
Heresy grows from
I await your
เสร็จเนาะ
idleness.
instructions as you wish.
Armory มาครับ
I will do as you ask.
Faith is our shield. Fear denies faith.
ยึดเสร็จกลับ มา
I await your instructions.
โหฐานอยู่ตรงนี้เลย
The area is ready.
เฮ้ยนั่น
Marine squad deployed is our shield.
ไปช่วยกัน
Mission accomplished.
อยู่เฉยๆครับพยายามผมชอบลืมตั้ง stance อ่ะ พอมันเป็น stance สีเหลืองมันก็จะไล่นะฮะ
What's your order?
น่ะมาปล่อยมันมา
Awaiting orders.
ใช้สีน้ำเงิน ไว้
Here to serve. Yes, Lord, as you wish.
เรียบร้อยครับอย่าขึ้นนะเฟ้ยเอาว่ะตั้งหลักได้แล้ว โอ้ย
With all due haste.
Marine squad deployed.
ตั้งหลักได้แล้ว
I shall obey. I await your instructions.
ตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้ว
I will do as you
Position secure.
โอเค
ask.
Direct us to the enemy.
เยี่ยมไม่กล้าขึ้นละเซ โดนไม้นี้เข้าไป
Today the enemy shall know fear.
โอ้ตอนแรกผมลนมากผมตั้งทำอะไรไม่ถูกเลยมันบุกไว เกินไม่เคยเห็นเล่นไม่เคยเล่นเกมสร้างฐานไหนที่
Yes, Lord.
แบบเริ่มมาใส่เลยอย่างเงี้ย
As you wish.
อันนี้จากประสบการณ์นะครับ มากันทั้งกองทัพเลยแบบโอ้ โห
Here to serve.
แล้วเอาตัวใหญ่ๆมาด้วยนะตัวแบบว่าตาย ยากๆมาครับอะไรอย่างนั้นนะ
Yes, most beneficent one.
มันเกินไปอ่ะนั่น ดูมัน
Yes, most beneficent one.
สร้างให้เสร็จ ยังจะแหย่มเนาะไอ้บ้าเอ้ยวิ่งผ่านนี่จะเอา ได้ถึงเมื่อแกเล่นอย่างนั้นผมก็เล่นได้มา ได้ไหม ได้ด้วย
Initializing build protocol.
มานี่เดี๋ยว
As you wish.
Awaiting orders.
คิดว่าเองทำได้ฝ่ายเดียวเหรอ
Heresy grows from idleness.
Yes, most beneficent one.
เดี๋ยว มันต้องเจอ คุมเกม250ผมลงขั้น2เลยแล้วกันนะฮะ
Yes, Lord.
ไม่รอแล้วฮะ เราลงขั้น2ครับผมจะต้องการ Heavy Plasma ครับ RPG กับ Plasma ซึ่งมันต้องอัพขั้น2ไม่ใช่เหรอ ต้องอ่านไหมครับต้องอัพ HQ นะ
Under fire!
Yes, most beneficent one.
ยังจะเอากันเนาะ
Yes, Lord.
แต่มันก็ไม่กล้าขึ้นนะครับพอเราเอาป้อมกันปกติมันจะขึ้นมาแล้วอะ นี่แค่วิ่งผ่านเฉยๆ <laughs> มันรู้อย่างนั้นเราอยู่ที่สูงกว่าครับเราต้องใช้ที่สูงให้เป็นประโยชน์ใช
Direct us to the enemy.
่ อยู่ที่สูงกว่าไปยอมมันได้ไง ต้องลงขั้น2ให้ไวอะไรหลายๆอย่างก็ใช้แต่ขั้น2เท่านั้นนะฮะ นี่เป็น Heavy Infantry เนาะเนี่ยเราอยากได้พลาสมานะครับ
Awaiting orders.
มัน มี Heavy มาเยอะเกิน
Direct us to the enemy. Heresy grows from idleness. Ever vigilant. Heresy grows from idleness.
ผมอัพอันนี้ Heavy ไปแล้ว
Yes, my lord.
อันนี้เป็นพลาสมา1กระบอกโอ เค
Here to serve. Yes, most beneficent one. Yes, Lord.
สกูพรบตัวหนึ่งครับ ไม่กล้าขึ้นเว้ย เฮ้ยว่าไปนั่นแค่ป้อมมันเดียวพวกเองไม่กล้าขึ้นเลยเหรอ โอ้โหตอนแรกผมไม่ได้สร้างงี้ไงตอนแรกผมแบบลนไม่ทำอะไรอ่ะก็สร้างแต่ unit มา กัน
Faith is our shield.
ลำพังแค่ unit มันกันไม่อยู่ครับมัน กลัวป้อมว่ะ
Here to serve. Yes, Lord.
สร้างป้อมแค่2อันเองไม่กล้าขึ้นซะละ กลัวเฉยอันนี้ไว้สแกนตัวหายตัวนะ
Taking damage.
ไม่กล้าขึ้นเฉยเสร็จผมลาแบบนี้ อัพตรงนี้เลย มา อัพแม็กเลือดด้วยเดี๋ยวก่อน อยากจะขยายเพิ่มอ่ะเอาอันนั้นไปขยายดีกว่า
At your command.
ไปขยายข้างหลังครับ
Cleanse, purge, kill. To the skies.
ไป
Take and hold.
ยังไม่มีใครยึดเนาะเยี่ยม
Objective log. Heresy grows from idleness.
เอามาอีกสักหน่วยดิ assault เนี่ย Chaplain เดี๋ยวเอา assault ก่อนนะครับ <laughs> เอาเว้ยเนี่ย vehicle ครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเตรียมรับมือเลย ไอ้บ้า RPG มา
Heresy grows from idleness.
มันเป็น vehicle นะ leader มาด้วย
Direct us to the enemy.
พลาสมาครับ
At your command.
ไม่กล้าขึ้นนะ โอ้โหถ้ามันขึ้นมาทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
Securing objective.
ยังไม่อยากวาดภาพเลยฮะตอนนี้ดวลป้อมมาไปก่อน มาแล้วว่ะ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 อัพเลยอัพเลย
Taking damage.
อัพอัพ
This day shall be a
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว บ้าไปแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย skill ใคร
Emperor's chosen. Yes, my lord.
เออ
It clear tonight.
I speak his word.
โอ้
Yes, my lord.
ไล่เช็คทีมครับ โอ้ว่ะ เอาให้พังเอาให้พัง เอาให้พังเอาให้พัง มันจับหนีบทีมของผมแล้วฟาด unit ผม เดเวนตูกำลังโดนอย่างหนักครับแต่ก็ไม่รอดนะฮะ
Praise the Emperor.
ข้างล่างข้างล่างอะไรเนี่ยดับฟ้าอย่างนี้เลยเหรอมันสู้ว่ะ
I await your instructions.
เอามันสู้ก็สู้แต่ถ้าอีกฐานเดี๋ยวแป๊บนึงซ่อมกัน
As you wish.
มันดวนมันดวนมันสู้ปล่อยมัน เพราะผมจะสร้าง Assault Marine ยังไม่มาสักทีนะ
Cleanse, direct us to kill.
ยึดไปได้ละฐาน หนึ่ง
Take and hold. Take and hold.
เสร็จผมละ ไอ้ เราควรจะมีป้อมที่เป็นปืนกลไว้บ้างอะ โอ้ย
Here to serve.
เออนั่นแหละ เยี่ยมไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
I shall obey, as you wish.
เอาว่ะมันใส่กันอย่างนี้เลยเหรอด่านเนี้ยตั้งหลักแบบ
Awaiting orders. Take and hold.
ย้ำคำเดิมผมตั้งหลักไม่ทัน จะลุยศัตรูไม่กล้าลุยสวนเลยตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน
Yes, my lord.
มีอะไรต้อนรับเรา
What would you have me do?
บ้าง ไปดูดิ มาอีกแล้ว แต่ฟ้าโอ้ตัวแอสซอล
Position secure. Taking damage.
เอ้ย โอเคมันมีตัวสแกนนะ เห็นเราเฉย แค่ไปเปิดแมปนิดเดียวอีบ้าโอ้ยกลับโอเค
Here to serve, as you wish,
เดี๋ยวสร้างอะไรแถวนี้ไปหน่อยนะ
as you wish. Yes, Lord.
อาวุธแบบ ผมไม่เคยพอเลยอะ
I shall obey.
ได้มาแล้วทีมหนึ่งเนาะ พอแล้ว ต่อไปเป็นเกรไนท์ครับ ในตาบอมด้วย จะไปช่วยยึด
Ever vigilant. The area is secure. Death from above.
My faith is my
I await your instructions.
ถ้าผมกันตรงนี้ด้วย มันก็ชอบแวบไปแวบมาน่ะคือแบบ ได้ ด้วยเสร็จ
I will do as you ask.
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดินไปเดิน มากันใช่ไหม
I will do as you ask.
เดี๋ยว มันชอบแวบไปแวบมากันนะ นั่นแหละ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพยายามจะล่อเราลงไปนะ แฮ่ฉลาดไม่เบาแต่ผมว่าผมไม่ติดกับเฟ้ย
Taking damage.
มายัง90 power ไม่พอ โอเค
Here to serve.
นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆแย้มไปนั่นแหละ
Yes, most beneficent one. I will do as you ask. Initializing build protocol.
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครับ อยู่ไม่ได้บอกเลยอยู่ไม่ได้ โดนไล่ที่โดนไล่ที่
Here to serve.
ไม่ได้หรอก
Awaiting orders.
บอกได้คำเดียว เองอยู่ไม่ได้
Activating jump pack. What is your order? Orders received.
ตบมันตบมัน
Direct us to the
เพื่อนมาแล้วฟาดเลย
For the Emperor!
เฮ้ยมันลุยว่ะมันบุก
The
มันบุกมันบุกมันบุกมันขึ้นมาแล้ว ไม่มีตัวใหญ่ก็โอ้โหเยอะเหมือนกันฮะ
Enemies of the ever vigilant.
ช่วยเพื่อนหน่อย
I speak in
ตัวใหญ่มาแล้ว เรียบร้อยโหอย่างแรงดับครับผม Chaos Lord Chaos Lord Chaos Lord
The enemy is attacking.
Lord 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 เอาให้ตาย Lord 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 อะ
At your command.
โดนลุมครับไม่ดีละ
Moving out.
ถอยมา
Activating jump pack.
แทงมา
I await your instructions.
โหขึ้นตรงนี้เลยวะ ถ้ามันจะขึ้นอย่างนี้ก็แล้วแต่มันละกันนะฮะ
Yes, Lord. I exist to serve.
มันโดดตรงนี้ว่ะโอเคโอเค artifact มาครับ ได้อยู่ได้อยู่
With all due haste.
The enemy fights back. What is your order?
เราต้องชวนทีมไปลุยอะแต่ว่าอยากได้หมอตอนนี้ มันเลือดมัน เพิ่มช้าเป็น
What is your order?
veteran ด้วยไม่อยากจะเสีย เข้าไป
Direct us to the enemy.
โอเค
Fear denies faith. Moving out.
My knowledge is at your disposal. Follow my orders, Psyker.
What is your order? At your command.
Today the enemy shall know the Psyker.
Rebellion มาฮะ
Yes, most beneficent one. Here to serve. Yes, Lord.
นั่นแหละกดมันเข้าไป กำลังดีฮะกำลังดี
I shall obey.
เริ่มอยู่ตัวแล้ว
Yes, Lord.
มาชิงเขามา225นะครับ power up เลย240โอเค ตอนนี้มันเริ่มสงบแล้วเดี๋ยวเราต้องไปไล่ยึดพื้นที่คืน
Hope is the first step on the road to
We are the Emperor's
มา
disappointment.
chosen.
เอาหมอมาสักตัวหนึ่งสิครับเอามาฮิวนะ
My powers are yours to command.
หมอไม่ได้ใช้ squad cap หรอ มันก็เอามาให้เต็มเลยสิครับอย่างนี้ ใช่ครับหมอไม่ได้ใช้ squad cap เพิ่งรู้ ดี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 
Yes, most beneficent one.
Apothecary ready. No service to the Emperor shall
ไปฮิวตัว veteran ฮะ
Fear not the
fall in idleness.
ตัวนี้
Psyker.
Ever vigilant. I follow your commands. Awaits. We stand ready.
ฮิวได้ไหมเขาไม่ฮิวให้นอกจากว่าเราจะเอาเขาเกาะกับคนอื่นนะครับ
The battlefield awaits. Who requires my aid?
โอเค
I stand ready. With me, brothers. There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Yes, most beneficent one.
Knowledge is power. Hide it well.
ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมครับ
At your command.
กลับมา
Walk softly and
ขึ้นมา
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and
carry a big gun.
โอเค
unguarded.
ขึ้นมา ใจเย็น
What would you have me do?
ตอนนี้มันก็โดนคุมเกมอยู่นะฮะ
What is your order?
ต้องเล่นแบบใจเย็นแล้วนะครับ
Orders received, brother.
เล่น late game เล่นต้นเกมไม่ไหววะ
Venerate the immortal Emperor. Do I detect uncertainty in your purpose?
เออนั่นแหละแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
Awaiting orders.
เราก็ต้องขยายต่อไปเรื่อยๆนะ
What is your order?
จะชะล่าใจก็ไม่ได้นะครับ
Stay vigilant, brothers.
Hope is the first step on the road to disappointment.
Apothecary ready. The battlefield awaits.
หมอ
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
ไล่สิงสูบไล่สิงสูบ
Instructions.
มากันละ พลังนี่มาอีกละ
There is no such thing as innocence,
มาแต่พลังไว้ตัวไม่
only degrees of guilt.
มา เออให้มัน ได้งั้น
Apothecary ready.
The Emperor's will made manifest.
Apothecary here.
ให้มันได้งั้นให้มันได้งั้น
Direct me to the edge, my lord.
ให้มันได้งั้นให้มันได้งั้นถึงที่ดิเอาให้ตายเอาให้ตาย
Initiating attack protocol 23.
นี่ ไปนู่นเดียว โดนไล่ที่เดี๋ยว
Cleanse, purge, kill!
ผมรอ ของใหญ่ผมมาก่อนแป๊บหนึ่ง
Apothecary here. The enemy is attacking!
Hope is the first step on the road to disappointment.
เจ้านี่ครับ เอาให้พัง
At your command. Destroy the ark!
นั่นแหละ
Heresy grows from idleness. Understood. Maintain attack formation.
ใจเย็นครับผมใครน่ะ
Your wise counsel belies your years.
เชฟเลน เองจะเถื่อนไปแล้ว มันเอาเวทแลนไปตายเปล่าวะ
Venerate the immortal Emperor.
I accept the challenge.
ยังนะ
Marine squad deployed.
โอ้ย
None can match our combined might.
Please refer.
What are your needs?
I accept the challenge.
เห็นไหมครับ ข้างล่างเริ่มยิงเพลิน ที่มันสบายใจ ด้วย
An open mind is like a
Awaiting orders.
มันกำลังส่งทีมมากันตรงนี้นะ
fortress with its gates unbarred and unguarded.
ฮะ
Fear denies faith.
อ้าว veteran ผมไปละหนึ่งฐาน เสีย veteran ฟรีแล้ว เฮ้ยเอาเหอะ
Weapons at ready. It is time.
มันทำหน้าที่ของมันแล้วเราค่อยๆสร้างใหม่ก็ได้บ้าเอ้ย
Ever vigilant.
มันเพิ่มเลือดมันช้าเนาะเลือดมันเพิ่มช้ามากใช่ veteran มัน ใช้ได้ดีตอนแรกๆครับต้องมีฮีโร่คุมมันอะ
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Faith is purest when it is
เห็นแล้วเสียดายแทน
Knowledge is power, guide it well.
เฮ้ยเอ้ยมันเดินผ่านหน้าผ่านตาผมเฉยไม่สนใจเลย
Commencing damage.
Knowledge is power, guide it.
Heresy grows from idleness.
ข้ามมันครับ สนใจมาสักทีมไหม มันต้องคุมเชิงอะไรอย่างเงี้ย
Taking hits!
ว่าเอาคุมเชิงมาอีกทีมเดียว
There is no such thing as innocence.
โอ้โหเริ่มเยอะขึ้นนะฮะเนี่ยถ้าเราปล่อยเลทก็จะประมาณเนี้ยครับ
I await your instructions.
Yes, my lord.
ไล่แล้วไล่แล้ว
Claim it in the name of the Emperor.
ไปไปไป
We are the Emperor's chosen. Heresy grows from idleness.
Chaos comes for you.
Heresy grows from idleness.
จะว่ายังไงเพื่อนเดินไปเดินมา อุ้ยโอ้โหมันไล่ skill ใส่
We are the Emperor's chosen.
ทำไปได้
Death from above.
ไล่ skill เสร็จแล้วก็วิ่งเนี่ย นะ
In the name of the Emperor.
เพื่อขัดจังหวะเรานะฮะ มาละ
We are the Emperor's chosen.
ไปช่วยเพื่อนไป
Weapons at ready. It is time. Cleanse, purge, heresy grows from idleness.
ใจเย็นๆใจเย็น ไอ้นี่ก็ เถื่อนจัง
I shall rally the troops to your cause. I shall rally the troops to your cause.
อ่ะฮะ
Knowledge is power.
เดี๋ยวนะฮะ
Hide it well.
พลาสมา RPG machine gun RPG พลาสมา
Capture.
RPG เด้อ
Taking heavy fire.
แต่ผมว่าเท่าที่ดูด่านนี้มันจะ เป็นอันนี้ไปเยอะ พวก Heavy Machine Gun Heavy Infantry มันเยอะครับ
Fear denies faith.
โอเค
Objective log.
ฐานอยู่ประมาณแถวนี้แหละ ภารกิจตอนนี้ก็คือการกำจัด HQ มันนะฮะ โอเค มันต้องขยายอำนาจเพิ่มแน่เลยว่ะแต่ไม่เป็นไร
What's your order?
เราอัพขั้น3แล้วก็ตอนนี้ทรัพยากรผมเริ่มคืนมาแล้ว มาชิงเขามาชิงเขา เราจะยืดเกมไว้มันก็กระไรอยู่นะ มันก็อับบุกเรารัวๆเลยไปพวกนี้นี่
As you most beneficent one, I shall obey.
มาชิงเขา ยังไม่ได้มาเลยฮะ เอามาชิงเขามา รออัพแทง นึกว่าสร้างแล้วเนี่ย ลืม
Build routine 721 initiated.
Consolidating position on the objective.
มาอีกละบทไปยึดที่หนึ่งมันก็บุกอีกที่หนึ่ง
Ever vigilant.
เอาที่ มันสบายใจมาเนี่ย
Fear our wrath.
ยึดกันไปยึดกันมาเนี่ยเรามา
Under fire!
Servitor สร้างเสร็จแล้วก็มาซ่อมตัวนี้ครับ
I shall obey.
เดี๋ยวผมแบ่งกันสัก2 ตัว
Here to serve. Yes, most beneficent one.
เอาเข้าไป
Direct us to the enemy.
แล้วมันก็ถอยนะประมาณเนี้ยก็จะประมาณเนี้ยครับ
Yes, Lord, I shall obey.
แวบไปแวบ ไป เดี๋ยวเรา ล้อมมันซะ
Yes, Lord.
ใช่ครับ listening post ล้อม
I will do as you ask.
ตั้งป้อมซะเฮ้ย
At your command. To the skies!
Yes, most beneficent one.
โอเค อ้าวแล้วนี่เหลือทำไมเนี่ย แต่ฟาก เราไล่ที่แล้วครับพอ
Heresy grows from idleness.
นี่เหลือทำไมเนี่ย เล็ดลอดเฉย
Orders received, brother.
อ๋อทีมอยู่ตรงนั้นโอเคเข้าใจ
Weapons at ready. It is time. Maintain attack formation.
เย็นไว้ฐาน
Onward to glory!
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ ฐานมาอยู่ ตรงนั้นฐานมาอยู่ตรงนั้นใจเย็น
Fear our wrath.
เดี๋ยวเราจะเอาฐานเราลงมาแล้วนะฮะ
The enemy is attacking. We stand ready.
สภาพนี้ แต่มันก็เยอะเหมือนกันแฮะมันจะบุกได้ไงวะโคตรเยอะเลยครับแต่มันโดนเราพยายามบีบมันอยู่ มันเลยเสียจังหวะนะครับ ถ้าเราอยู่ที่สูงกว่านะอ้าวเสียจังหวะเคออส ตาย
Maintain attack formation.
Moving out.
I await your instructions.
ไปข้างล่าง กัน ผมตั้งแถวนี้เลยแล้วกันนะฮะ
Knowledge is power.
เดี๋ยวเห็นมีคน บอกอย่างที่บอกครับสร้างอะไรนะมีในคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่าให้
Hide it well.
Fear the night.
สร้าง stronghold 2ฐาน จำนวน stronghold มันจะเพิ่ม
Orders received.
จำนวนป้อมจำนวน power ด้วย
Orders received, brother.
ซึ่งคือดีงามอะแต่ power ผมตอนนี้กำลังโอเคอยู่นะ
Orders received.
แต่ก็มีแววเหมือนกันนะครับ ในอนาคต
We stand ready.
เราขอกันแถวนี้ไว้ก่อน
Stay vigilant, brother.
นะใจเย็นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลุยแน่เอามันแบบ 100% ไปเลยนะครับงานนี้รีบเหมือนทุกทีไม่ได้แล้ว เราจะรัช ไม่ได้
Yes, Lord.
แล้วนะ
Yes, most beneficent one,
ตรงนี้ ต่อครับ
I shall obey.
มาเริ่มอยู่ตัวแล้ว
Ever vigilant.
Here to serve, as you wish.
กันไว้กันไว้
Build routine 721
โอเค
Awaiting orders.
initiated.
โดนเรื่อยๆโดนเรื่อยๆเดี๋ยว
Orders received.
เริ่มอยู่ ตัวละ
Fear our wrath.
เริ่มโอเคละ400มาแล้ว Predator คันแรก เจ๋ง
Fear not the psyker.
Faith is our shield. Fear our wrath.
เอาเด้ อารมณ์แบบสงสารมันพยายามขึ้นนะฮะ
Yes, most beneficent one. I exist to serve, as you wish.
โดนรัวๆครับผม อย่าให้ผมได้ลุย
Here to serve.
ฮ่าฮ่ารอลุยอยู่
Yes, Lord. Yes, Lord. I will do as you ask. Build routine 721 initiated.
เนี่ยครับซาก Veteran อะตายตรงนี้แหละ แย่เลยนะ เสียดายเห็นแล้วเสียดาย อุตส่าห์ซื้อมาแพง โอเค
Yes, Lord.
Stronghold เท่าไหร่ครับ700โอ้โหโคตรอย่างว่าแหละเธอฐานแม่นะ700 RR นะฮะ
Yes, most beneficent one.
สร้างเสร็จแล้วขึ้นมา
Yes, Lord.
ทั้งสองเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Here to serve.
ต่อกันที่ Orbital Relay ครับ ไม่แพงด้วยนะฐานนี้ มันน่าจะหมุนได้เนาะ rotate แบบนี้สร้างไว้ทรงซอกนี้ได้เลยนะเนี่ยถ้ามันหมุนได้ มันหมุนฐานไม่ได้ ไกลไป ตรงนี้แล้วกันครับ
With all due haste.
I shall obey.
โอ้พออัพเป็น missile ปุ๊บไปยิงฐานเลยนะฮะโอ้ยอังงับอีกอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างเพิ่ม stronghold ฐานที่2ลงแน่ครับ ผมว่าผมจะไปสร้าง stronghold แถวๆนี้ ตรงนี้เลยครับ ฐานที่2
As you wish. With all due haste.
สนุกละ
Initializing build protocol.
สนุกละ มา
Initializing build protocol.
โอเคศัตรูก็เริ่มสงบนะครับรถถัง2ลำมาแล้ว อะไรอีกครับเดี๋ยวนะ รอ Dreadnought เดี๋ยวผมจะเรียกปล่อยเอานะครับแบบเขาเรียกไงใช้ Orbital Relay เอา305 power ใช่ไหม มากันละ ก็ให้มันมาเพื่อน ตามนั้น ถ้าแกยังมาไม้เดิมๆอยู่แล้วก็เฮ้ยไม้ใหม่ว่ะ มันเอาผมแล้วเนี่ยถ้าเรายื้อ แต่ในเมื่อเราอยู่ที่สูงกว่าครับไอ้บ้ามันเห็นฐานเรา
Most beneficent one.
มันแบ่งทีมมา มันแบ่งทีมมามันแบ่งทีมมา สร้างไว้สร้างไว้
Hope is the first step on the road to disappointment.
มันแบ่ง ทีมมา ลุยครับงี้ ลุยเลย
Fear not the silence.
ออกไปช่วยเพื่อนก่อนไปกันก่อน โอ้โห ลงไปข้างล่างแล้วฮะ ล่อมาล่อมา
Hope is the first step on the road to disappointment.
ล่อมา
An open mind is like a fortress with its gates unguarded
โอ้ยเล่น stronghold ผมแล้ว Speeder โดน ถอยถอยถอย
An open mind is like a fortress with its gates unguarded and unguarded.
งานนี้
An open mind is like a fortress with its gates
งานนี้ โดดไปช่วยก่อนนะฮะ
unguarded.
เคลียร์เลยครับ ตายเถอะ
Hope is the first step on the road to
ลงมาครับลงมาเมื่อกี้กดเดินลงไปแล้วเพื่อนเอ๋ย แล้วเดี๋ยวเราสวนเลยนะ มายัง
Hope is the first step on the road to disappointment.
เดดเนาได้แล้วครับ สร้างไป เอาวะ ลงมาตรงนี้ตบหลังมัน จะน็อกเอานะฮะเหลือ2ตัวแล้วถอยก่อน โอเคพัง พังครับ อย่า เมตาบอม ยัดเข้าไป
There is no such thing as innocence.
ได้อยู่ สวนสิครับจังหวะนี้ มา
An open mind is like a fortress with its gates unlocked.
นาทีทองของเรามาแล้ว ระวังเพื่อนแก ให้พวกนี้ไปพักฟื้นหน่อย
My
โอเค
Knowledge is
เปลี่ยนเป็นโหมดลุยครับ โหมดสีเหลือง ถูกต้อง ถูกต้องพักฟื้นก่อนพักฟื้นก่อน เด็ดเนาเด็ดเนามาแล้วเด็ดเนามาแล้วเด็ดเนามาแล้ว ลงตรงนู้นเลย เนี่ยอัดฐานแม่มันก่อนเลย อย่า ลุยเลย ไม่ต้องยืนนิ่งแล้วลุยลุยเข้าไป ลุยเข้าไปมันเป็นวันของพวกแกแล้วเฟ้ย มันพลาดแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่ามันพลาดเลยนะฮะ พลาดแล้วแบบนี้
Heretofore.
พลาดกันแล้วพลาดกันแล้ว
Knowledge is power.
โดดมา นี่ เมตาบอมยังไม่เสร็จนะครับ เรียบร้อยครับเอามีฐานเดียวเองเหรอโอ้ตรงนี้ผมกระแทกหน้ามันตั้งนานอะไรบ้าเนี่ยมันมีสองฐาน <laughs> ฐานเดียวเองเหรอ อ๋อแต่มันแค่สร้างใกล้เฉยๆโอ้ เหนื่อยเลยได้แล้วครับจากนี้
You have conquered the Assyria forests
ขอบคุณที่บอกมันสิ่งที่เราได้มานะครับโบนัสของมัน
and gained.
manpower นะครับจะทำให้ squad cap เพิ่มจาก 20 อาจจะเป็น 30 อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็น 25 ไม่รู้แต่เรื่องนี้ก็คือผมสร้าง unit ได้เยอะขึ้นนะครับ และตอนนี้มันเป็นของเราแล้วโอ้โห แค่มันสร้างฐานใกล้แต่มันมีแค่ฐานเดียวผมนึกว่ามันมี2ฐาน3ฐาน เดี๋ยวเราขอ ตั้งกั้นไว้ก่อนนะครับเพราะอยู่แนวหน้าเลยวะ อ่ะ accept โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ war gear เนาะ เดี๋ยวต้องสร้างคืนใหม่นะครับตอนนี้ veteran ผมเสียไปแล้วตายแล้ว มาแล้วครับ manpower ตัวนี้ เยี่ยมเลยโอ้ยเหนื่อยขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามนะฮะยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตหนีไปพักเสียงก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ